ป๋าป๋าขา ป๋าป๋าขา ใครที่ชอบนาฬิกาสีทองนะครับ เรือนนี้ต้องจัด PLAYBOY โมเดล 3506 คือรุ่นนี้นะใส่ขึ้นข้อมันได้ลุคป๋าลุคเสี่ยหรูหรามาก แถมวันนี้จัดโปรโมชั่นให้ด้วยนะ ปกติราคาเปิดตัว 2,000 กว่าบาทนะครับ วันนี้เหลือแค่ 1 แบงค์เทามีทอน แล้วราคานี้นะเป็นของแท้นะครับ ประกันจากมอให้ 3 ปี เวลาที่เพื่อนๆสั่งไปนะครับ จะได้กล่องหนังแบบนี้ไปด้วย บอกเลยว่าซื้อเป็นของฝากของขวัญให้คนรักให้คนพิเศษได้เลย ภายในกล่องมีการ์ดรับประกันให้ มีคู่มือให้ มีที่ตัดสายไปให้ มีป้ายแท็กไปให้ด้วย มาดูกันใกล้ๆชัดๆนะทุกคน PLAYBOY โมเดล 3506 มันสวยมันหรูหราขนาดไหน รุ่นนี้หลักโรมันนะครับ เสริมเพชรมาให้ด้วยเพิ่มความหรูหรา ตัวเรือนจะอยู่ที่ 44.5 มิลนะครับ กระจกฮาร์ดเหล็กกันรอยกันกระแทกได้ เข็มและหลักชั่วโมงมีพรายน้ำให้นะครับ ดูเวลาได้ในที่มืด รุ่นนี้กันน้ำลึก 30 เมตร ส่วนฟังก์ชันโครโนกราฟ 3 จุดตรงนี้นะครับ ใช้งานได้จริงจับเวลาบอกกลางวันกลางคืนได้ แล้วขอบเบเซลนะครับหมุนได้ใช้สำหรับจับเวลาได้เหมือนกัน ตัวเรือนสแตนเลสสตีลนะครับไม่ดำไม่ลอกสายด้านสลับเงาแบบนี้ทุกคนได้ความหรูหรา ใส่ขึ้นข้อขึ้นมือดูหรูหราได้ลุคเสี่ยลุคป๋าประมาณนี้เลย รุ่นนี้น้ำหนักตัวเรือนอยู่ที่ 124 กรัมนะครับ หนักข้อหนักมือกำลังพอดีมีให้เลือกทั้งหมด 7 สีนะ บอกเลยสวยๆทั้งนั้น แถมวันนี้ได้ราคาโปรโมชั่นด้วยแต่บอกไว้ก่อนนะ ทุกคนมีมาไม่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นผมปักตะกร้าให้แล้วไปจิ้มเลือกสีกันได้เลย